เอ่อเพื่อนๆครับถึงแล้วครับเรือน เทพกาหลงนะครับ ข้างบนจะมีรูป ของคุณแม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะเป็นลักษณะอาคารแบบนี้นะ เดี๋ยวจะ ขึ้นไปดูครับ ขออนุญาตขึ้นเรือน แม่กาหลงหรือเทพกาหลงนะฮะ นี่ครับนี่ครับบรรยากาศ ก็จะเป็น ตอนนี้ทำเป็นเหมือน เป็นห้องเป็นห้องห้องนะฮะเป็นเหมือนที่พัก พื้นก็จะเป็นแบบพื้น บ้านโบราณ นะครับ อืม นี่ครับมีป้ายจองไว้ด้วยเนี่ยเขียนไว้ว่า สิงหาคมห้องเต็มวันที่ยี่สิบแปด มิยอ อ้าว มาเขียนไว้เมื่อวาน ครับขออนุญาตถ่ายรูป แม่กาหลงนะครับ ครับนี่ครับ เรือน คุณแม่กาหลงนะครับจะมีรูป อ่า ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศก็ พื้นเรือนก็จะเป็นแบบ เรือนโบราณนะครับ วันนี้ก็จะมีสิ่งของกลับมาเดี๋ยวขออนุญาต อ่านนะครับอ่านอ่าน ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อจรัญมาอยู่ข้าพรรษาที่วัดอัมพวันเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีพระภิกษุ องค์เณรพรรษาหนึ่งไม่เกินสิบห้ารูปต่อมามีพระภิกษุ สงฆ์เพิ่มขึ้นพรรษาละ สี่สิบถึงห้าสิบ รูปทุกปีตลอดมา หลวงพ่อจึงคิดสร้างโรงครัวเพราะอาหารก็เป็นเรื่องสำคัญ ขณะนั้นหลวงพ่อมีปัจจัยส่วนตัว สามพัน บาทเท่านั้น ถ้าจะซื้อไม้ใหม่มาสร้างโรงครัวจะใช้ทุนทรัพย์มาก ด้วยเหตุนี้จึงคิดหาซื้อบ้านเก่าสักหลังหนึ่งในราคา สามพัน บาท จึงได้ปรึกษากับโยมพินบำเรอจิตว่ามีใครจะขายบ้านเก่าให้บ้าง ต่อมาโยมพินได้แนะนำหลวงพ่อซื้อบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเจ้าของอยู่บ้านอยู่กรุงเทพ เป็นบ้านของนายอำเภอเก่าร้างไม่มีใครอยู่ หาคนซื้อยากมากเพราะเหตุใดไม่มีใครทราบ เมื่อหลวงพ่อไปดูบ้านหลังนี้และได้ขึ้นไปบนบ้านก็ปรากฏว่าเรือน เรือนหวั่นไหวทันทีโคลงไปโคลงมาเหมือนแผ่นดินไหว หลวงพ่อจึงแผ่เมตตาให้แล้วก็ตกลงซื้อบ้านหลังนี้นะครับ นะครับ หลวงพ่อจึงคิดจะสร้างบ้านซื้อบ้านหลังหนึ่งนะครับเพื่อเอาไม้มาทำโรงครัวติดต่อซื้อหาบ้านได้หลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีใครไม่มีคนมาซื้อขายยากเพราะใดไม่ทราบ บ้านเป็นบ้านฝากระดานทรงไทยมีฝากระดานปักกันเป็นสองหลังคู่แฝด เจ้าของเขาบอกว่าถ้าเป็นหลวงพ่อจรัญเขาจะขายให้แค่ สามพัน บาท หลวงพ่อจรัญท่านมีท่านดีใจมากนะครับ เพราะราคาเท่ากับเงินที่ท่านมีอยู่พอดี จึงได้ไปดูบ้านซึ่งเป็นบ้านร้างเก่าลุงลังขาดคนดูแลนะครับ รักษาคนอื่นไม่มีใครยอมขึ้นไปดูบ้านกับท่าน ให้ท่านขึ้นไปดูคนเดียว พอท่านขึ้นไปเรือนบ้านก็ไหวทันที เรือนโคลงไปโคลงมาเหมือนแผ่นดินไหว หลวงพ่อท่านก็มาคิดดูว่าเอที่ข้างนอกลมก็ไม่พัด ทำไมเรือนไหว ท่านก็ไม่ได้กลัว แต่รู้สึกขนลุก ขนหัวลุกไปหมดนะครับ ท่านจึงลงมาบอกผู้ที่จะขายบ้านว่าเรือนนี้ เรือนบ้านหลังนี้ชอบกล ทำไมไหวไปไหวมาแบบนี้ แต่ท่านก็ตัดสินใจซื้อ เก็บความสงสัยไว้ในใจ ก่อนที่จะทำการรื้อถอนบ้านหลังนี้หลวงพ่อจรัญท่านก็กล่าวออกมาว่าพี่น้องทุกคนที่อยู่ในบ้านนี้ จะมาอยู่ที่นี่ทำไมเล่า ไปอยู่ด้วยกันนะ ไปอยู่ด้วยกันที่วัดอัมพวัน ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่วัดอัมพวันกันดีกว่า จะมาหลงอยู่ที่นี่ทำไม อยู่ในอุบายเป็นเปรตวิสัยไม่ดีแน่ ขอให้มาช่วยกันรื้อช่วยกันปลูกด้วยนะ หลวงพ่อจะเอาไม้ไปทำโรงครัวเพื่อเลี้ยงพระเณรญาติโยมที่มาทำการบุญการกุศล ก็ทำให้บ้านที่สั่นไหวอยู่ รู้สึกว่าสงบดี และรื้อถอนกันได้ภายในวันเดียวเสร็จ แล้วก็ขนย้ายนำมาปลูกเป็นโรงครัว ได้สำเร็จในวันเดียวกันนะครับ มีเรื่องเล่านะครับที่เป็นเรื่องเล่าของวิญญาณแม่กะหลงไว้ว่า วันหนึ่งมีแม่ครัวชื่อนางบุญชูมาทำครัวแล้วหอบเอาของทำครัวหอมกระเทียมบ้าง ปลาบ้างที่จะทำไว้เลี้ยงพระเอากลับบ้าน ทำให้วันหนึ่งเกิดเรื่องอัศจรรย์ผีมาเข้านางบุญชู มีคนมาตามท่านไปดู มีคนไปมุงดูกันมากมาย สรุปพอถามไถ่ปรากฏว่าเป็นดวงวิญญาณชื่อแม่กาหลง มาเข้าแม่บุญชูแล้วมาบอกกับพวกที่มาช่วยทำครัวว่า พวกเรานี่ทำบาปกรรมเหลือเกินนี่มาขโมยของวัด และดวงวิญญาณก็บอกว่าตนเองเป็นวิญญาณที่เป็นเปรต ที่ติดมากับบ้านหลังนี้ที่นำมาทำโรงครัวนี่ เพราะหลวงพ่อจรัญเชิญ เขามาให้เจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยกันที่วัดนี้เราก็ตามมา และช่วยกันดูแลโรงครัวด้วย ดวงวิญญาณบอกว่าเขาทนดูมาหลายวันแล้วแต่ทนดูไม่ได้เลยพวก แม่ครัวทำครัว เม้มของวัดไปแล้วจึงมาบอกว่าอย่าเอาไปนะ นะท่านแม่กะหลงมาบอกว่าอย่าเอาไปนะจะเป็นเปรตดวงวิญญาณแม่กะหลงเล่าว่าเราเคยเป็นเปรตในบ้านหลังนี้มาแล้วเราต้องตายวิญญาณก็จะอยู่เป็นเปรต เพราะเราได้ผลกรรมของเปรตผูกใจด้วยอำนาจของโลภะโทสะโมหะมันเกิดขึ้นในจิตผูกพัน แล้วเล่าว่าสามีของเธอเจ้าชู้มากชอบเที่ยวผู้หญิงยิงเรือมาก เธอเฝ้ารอสามีอยู่ที่บ้านหลังนี้จนตายด้วยความห่วงใยสามีและห่วงสมบัติทำให้ดวงวิญญาณเมื่อตายแล้วจึงต้องกลายเป็นเปรตวนเวียนอยู่ที่เรือนหลังนี้ แม่กะหลงบอกว่าเธอโชคดีมากที่หลวงพ่อท่านมาซื้อบ้านหลังนี้ และชวนให้ดวงวิญญาณของเธอมาอยู่ที่วัดนี้ด้วยเธอก็เลยตามมา ตามมากับบ้านหลังนี้ด้วยช่วยท่านปลูกช่วยท่านรื้อถอนจนเสร็จแล้วบอกว่าท่านทั้งหลายอย่ามาเป็นเปรตอย่างตัวเรา อย่างแม่กาหลงเลยมานั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานกันเถิด หลวงพ่อจรัญท่านไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า เรือนหลังนี้มีดวงวิญญาณติดมาชื่อแม่กาหลงเพราะเจ้าของบ้านและคนที่ขายก็ไม่ได้บอกเพิ่งจะมาทราบตอนหลังนี้เองหลังจากนั้นต่อมา ไม่มีใครกล้า ขโมยของวัดนำกลับบ้านอีกเลยเขาเล่ากันว่าแม่กาหลงเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาสวยคมขำพูดจาเพราะ มาเจริญกรรมฐานและสามารถแนะแนวกรรมฐานได้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ หลวงพ่อจรัญท่านขอยืนยันว่าผีก็เจริญกรรมฐานได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคน คนบางคนยังไม่สนใจแต่ผียังสนใจ ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา ดวงวิญญาณเมื่อเขามาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จิตมุ่งมา่ปรารถนาเข้าสู่สภาวะกลับกลาย จากเปรตกลายเป็นเทพธิดาได้จะไม่มีการปฏิสนธิในครรภ์อีกประการใดเพราะเป็นปาฏิหาริย์ของโอปปาติกะที่สร้างคุณงามความดีจนสามารถเกิดเป็นเทวดาได้ เกิดเป็นเทพก็ได้เป็นไปได้หลายอย่าง ด้วยอภินิหารของบุญที่สร้างมาเป็นเรื่องการพัฒนาจิตใจของแม่กาหลงหรือเทพกาหลงนะครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลที่ ติดอยู่ที่เรือนแม่กาหลงแห่งนี้นะครับ ผมขึ้นมาที่เรือนแห่งนี้ก็ ตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะฮะเป็นกลางวันก็ รู้สึกว่าเรือนนี้ ก็เงียบ เงียบสงบ นะครับ แต่ด้วยสภาพแวดล้อมของวัดปัจจุบันเนี่ยได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติม มากขึ้นนะครับทำให้เรือนหลังนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ โดดเดี่ยว นะครับหรืออยู่ด้านหลังวัดอย่างโดดเดี่ยวเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็เลยมีสภาพที่ เหมือนกับกลมกลืนไปกับ สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ฝาเป็นแบบนี้นะครับซึ่ง บนเรือนนี้นะครับก็ยังทำเป็นห้อง ให้ผู้แสวงบุญมานอนได้นะครับ ท่านนะครับ มานอนลองมานอนดูไหมครับ เดี๋ยวผมจะขอกราบ แม่กาหลงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปนี้